สวัสดีครับพบเจอกับช่อง King Lanchakorn อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามา อยู่ในเกม Roblox เรียนนะครับ วันนี้เราจะมาต่อสู้กับ map ซอมบี้นะครับผม เริ่มจากเจ้าตัวนี้เลยคนนี้กากนะครับอย่าไปสนใจมันนะ ถ้ามันโจมตีเรา คุยแค่บอสอ่ะ
มีเพื่อนอยู่ในแมปปะเนี่ย
คน มี โอเค
อย่าให้ตายนะตายไม่มีใครฮิวให้นะโดนแล้วเนี่ยใช่ไหม
ไม่เลือดบอส
ภาษาอะไรกันอะ
เพื่อนมากันลงดีดิ
ไปเติมไม้ปืนนี่ไปเติมปืนนั่นดิโดนกัดแล้วนะ
ไปเยี่ยมมันนี่ดิ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราเอาปืน โอ๊ยเอ้ยเอ้ยอึ๊บ ตัวนี้ มีนัดเท่าไหร่ มีปืนกล ปืนกล
โหยิงแม่นเนี่ย
เดี๋ยวเราช่วยนะเพื่อนเอานัดหมดก่อน เพื่อนก็ไปสุ่มปืนเหมือนเราเลย
จัดการจัดการจัดการมัน
นะผม กระจากระจังบอสอยู่นู่นบอสอยู่นู่น บอสอยู่นู่น เอาแคตเตอริ่งกินซะ
แคตตาลิงคืออะไรแคตตาลิง
เฮ้ย ปืนกล โอ้ฮึบ
มีเพื่อนมาช่วยปะเนี่ย
นี่ เฮ้ยเมื่อกี้เขาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ แป๊บนะ
ลองดู
ทำได้ไหม
ทำอะไรได้ไหม
ฆ่า zombie ได้ไหมแบบนี้เขาบอกว่าทำได้ไหม
จัดการมัน
คนเมื่อกี้ที่เขาพิมพ์ออกมาจากเนี้ยเนี่ย นะ เฮ้ยเขาบอกว่าอะไร อี อะไรนะ
ไปจัดการมัน
ไม่เขาบอกว่า
จัดการมัน
ฮอนอคู่สระอีมีขีด ไม่หันอากาศ
โดนแน่
อ่านอะไร พ่อไปดูในนะ
บอลด้วย
โอ้
ลิเวอร์พูล
ฉัน ปืนนี้โคตรโหดนะครับท่านผู้ชมเพื่อนยิงอันนั้นไปด้วย แล้ว zombie ถือปืนได้เหรอ แป๊บนะช่างไว้ก่อนมีหนึ่งนัด25
ใครเข้ามา
บอส
ชมคลิปแล้วต้องทำไงนะ
กดไลค์ด้วย
กด subscribe ให้จริงด้วย
ใช่ครับ
น้องเชียงเรียนอยู่ปออะไรล่ะบอก
ป.1 ป.1/2ครับ
ปอตรงไหนครับ
ตอนนี้นะ ตอนฮะ ยี่พูดอะไร ลอง
เดี๋ยวเล่นเกมเล่นเกมให้ท่านผู้ชมเห็น
ฉัน ถูกไหม ลอง รอเรือออ่างอ่านว่าอะไร
ให้แม่ดูที่พ่อมองไม่เห็น
รอเรือออ่างอ่านว่าอะไร
รอ
ฮะ
รอ
รอฉันถูกไหม
เพื่อนคุยด้วยเหรอเนี่ย
เนี่ย
อ๋อพอมองไม่เห็นเราก็ให้แม่ดูว่าตัวเล็กขนาดนั้นอะ
โอ้ย เราแบบไปกลัวพวกนั้นอะ ฆ่าเจ้าบอสตัวเนี้ยก็พอแล้ว ตายบอสกะ ไปกระโดดอยู่บนกอส หน้าผม ไป map ต่อไป มันจะเรื่อง map นี้
อ้าวโหลด map แล้วเหรอ
ใช่ นี่ไง
โอเคโอเค
ผมอยาก map นี้เพราะว่า map ใหม่
โอเคซ้ายมือเอาไปดูกัน
ไปเลยกำลังเปลี่ยนแผนที่นะครับผม
รีนะโฮ
ปีหน้าโป้ง นะครับผม เอา เอ้ยเอ้ยมีเพื่อนเพิ่มขึ้นมาคนหนึ่ง ปึ๊บขอเก็บงัดปืนก่อน ได้อีกพัน
ไม่มีลูกฮาโลวีนด้วย
ไหน
ข้างทาง ตัวเอาอยู่
นี่ ขอบคุณนะ
ไหนเอามายัง ต้นดัง
มาแล้วเพื่อน เพื่อนมาทางนี้ ไปตามเพื่อน นะเพื่อน
ต้นดังเหรอลูก
เพื่อนเราจะไปตามเพื่อน 2 3 2 1 zombie uprising นะครับผม
ต้นดัง
zombie uprising นะครับผม ตอนนี้นะ ตอนนี้เราขอกระโดดขึ้นตรงนี้ได้ แต่แค่เอาเพื่อนไปตรงนั้นแหละ ต้องไปทางเพื่อน ปึ๊บ ทางนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บล่อมันมาทำไมเพื่อน เอาไม่ใช่เพื่อน ไอ้นี่ไม่ มันเป็น อึ๊บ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 ยิงยิงอึ๊บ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  อึ๊บ อึ๊บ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  มาส่งทางนี้ นั้นเราต้อง ปืนเม็กซิโก ฮึบฮึบ มาแล้วมาแล้ว ฮึบ โอ้ยเผลอกดหลายทีละ เอานี้ไปอยู่ตรงนี้ได้ไหม อึ๊บ ฮึบ อึ๊บชุบชุบ ฮึบไม่โดนกัด ฮึบ
โดนจับหรือเปล่า
ฮึบโอ้ฮึบ
นึกบอกด้วยไม่ซ้อมเลยไม่ซ้อมเลย
ฮึบฮึบ ฮึบ ไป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  เลือดเราหมดฮึบฮึบ อยู่หิวเลือด หิวเลือดก่อน อย่ามาให้กัดนะ
ไม่พอไม่
ฮึบต้องจะ RPG นะครับผม ฮึบฮึบยิง ไปไปไป เฮ้ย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 อึ๊บ อึม อึม ไม่ ผมท้องเหรอ zombie ไม่ท้อง ฮึบใส่นัดพึ่งกล ฮึบ ยิง RPG ใส่ เลือดแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน zombie เนาะ จะ ยิง ยิง ฮึบ ขอเล็งก่อนนะท่านผู้ชม มันจะมาตรงนั้น นะ เยี่ยม ยิง นะ อุ๊อุ๊อุ๊
ง่วงเหรอ
ฮ่าก็เล็งอยู่ไงไม่ไหวแล้วเอาไปสู้ต่อตัว
เออแป๊บนึงแป๊บนึงเลข8ก่อนค่อยรีบให้มันครบก่อน
สู้ตัวต่อตัวเลย เฮ้ยเพื่อนเพิ่มมาคนหนึ่งเบคอนครับผม นะครับผม ปึ๊บ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าขายได้ 3,000นะเขาจะเติมเงินโรบอกให้ต้นปี
จริงเหรอ
โอเคก็ล่ะ 3,000นะช่วยขายด้วยนะ
โอเค โอเคครับ จะทางเงื่อน
ไม่ใช่นั่งเล่นในรถอีกนะ
เฮ้ย นี่ไปเพื่อนไปทาง เฮ้ยถังชุดต่อชีวิตอยู่ตรงนี้
จะนั่งเล่นในรถเต็มอุปกรณ์การนอนเลย แล้วไม่นอน
ซิกแซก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 
แต่พรุ่งนี้หนูจะไปก่อน
นี่ไง ที่มันเป็นหน้าจอใหม่ เจอแล้ว
พ่อ
2,000
ชาร์จแบตนานยังอ่ะขอดู
นะ
แล้วก็มีก็อะไรของสามอันที่ชาร์จไว้นะ คือไปไหน
โอ้โห แต้มเสียฟรีเลย
มันเปลี่ยนแล้วมันไม่ได้ใช้แบบ ไม่ได้ใช้แบบรุ่นเก่า
ไปแล้วไปตรงนี้ ฮะเพื่อนกระโดดเลยก็ไปตรงนู้นเลย ปึ๊บ ปึ๊บไปเลยเพื่อน
ภาษาชาติเรียนอยู่ไหน
Four cheese four one ฮะ ไอ้นี่มันยิงจากตรงนี้ ตายเลย ปิด zombie
ได้แล้วมีอะไรมาเรียก
ปึ๊บ
ไม่เล็กเรียก
ฮะ
โอนเลย
ไปไป ไปไปเพื่อน zombie มานี่ zombie ดันไม่มา ปึ๊บตาย
เก็บสองศูนย์
ปึ๊บยิงยิงยิงไปไปไป เน็กบอล ปึ๊บ ไม่ยิงสักตัวหนึ่งไป
ส่วนมากกินจะลงคลิปวันอาทิตย์นะครับบอกเพื่อนๆนะครับมาช่วยดูหน่อยนะครับ
เนื้อปึ๊บ ใช่ ใช่ครับ
กด subscribe ให้จริงด้วยนะที่อยากได้ร่วมเงิน
จะได้ลูกเพชร
โอเคอีกนานร่วมเงินให้ได้ก่อน
เห็นไหมเสียเงินฟรีไม่เห็นได้ไอ้เสีย คะแนนฟรี มันปรากฏตู้ไม่เห็นได้อะไรเลย
เสียเงินฟรีเหรอเงินในเกมนะ
แต้มในแต้ม
แต้ม
แบบ ไปซื้อเนี่ยไม่เห็นได้อะไรเลย ไม่เห็นช่วยอะไรได้เลย โอเค เล่นกำถูก โอ้ยอยากนอน อยากออกไปเล่น
ออกไปจากการ zombie ไป เจอกันคลิปหน้า
ใช่ บึ้งเลย ไม่ต่อย ไม่ต่อย ไม่ฆ่า zombie นะครับฮึบ กระโดดข้าม zombie เลย ฮึบ ตกตายอือเหือ นะ ปีน พอเลข8แล้ว วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วคอมเมนต์มาเว็บพิงได้นะครับ